ในส่วนของ การที่เราจะทำผลิตภัณฑ์อาหารขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะคะ แค่การ มีไอเดียนะคะที่ดีนะคะหรือว่าการที่เราอยากจะทำผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นนี่อาจจะมีในส่วนของ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ที่ยังไม่เคยมีมาก่อนหรืออาจจะมีอยู่แล้วดูไม่มีความ เหมาะสมกับยุคสมัยอาจจะเป็นยุคสมัยนี้เนี่ยกำลังมี ผลิตภัณฑ์ สมุนไพรตัวหนึ่งกำลังดังอย่างสมมุติถ้าเป็น ในสมัยหนึ่งนะคะก็จะมีในเรื่องของเป็นกระชายดำ เราก็อยากที่จะนำส่วนดีๆขององค์ประกอบกระชายดำเนี่ยไปใส่ลงในผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพของเรานะคะเราก็มีการคิดคอนเซปต์ขึ้นมาแล้ว ต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำอะไรต่อนะคะต่อไปเนี่ยบางครั้งเราก็จะต้องมานั่งดูแล้วว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ ใหม่ กลุ่มไหน นะคะโดยผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยถ้าเราจะพัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะคะก็จะมาดูก่อนว่าอยู่ในกลุ่มไหนนะคะเพราะว่าเขาแบ่งออกเป็น3ลักษณะ ลักษณะของกลุ่มแรกเนี่ยก็เป็นในแบบ innovation คือเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ คำว่านวัตกรรมเนี่ยก็หมายถึงไม่เคยมีมาก่อน นะคะก็อาจจะไม่เคยมีมาก่อนในตลาดบ้านเรา นะคะไม่เคยมีมาก่อนแบบที่มีการใช้องค์ประกอบแบบนี้เราให้ฤทธิ์ ทางสรรพคุณหรือคุณค่าทางโภชนาการแบบนี้นะคะก็ สามารถที่จะ ให้เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์นวัตกรรมได้ หรือจะเป็นในแบบ modify นะคะ modify ก็บอกอยู่แล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการ modify ปรับปรุงพัฒนา โดยการปรับเปลี่ยนนะคะดัดแปลงผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่เดิมให้มีความแปลกใหม่มากขึ้น ในบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องทำผลิตภัณฑ์อาหารให้เป็น นวัตกรรม ตลอดก็ได้นะคะแต่เราสามารถที่จะทำการ modify นะคะเพื่อที่ให้ของเดิมเนี่ยมี คุณภาพมีมาตรฐานมีความสะดวกต่อการใช้งานนะคะหรือมี คุณค่าทางอาหารมี bioactive compound เป็นฤทธิ์นะคะในการช่วยต้านอนุมูลอิสระอะไรต่างๆก็ได้ที่ดีขึ้นกว่าเดิมพัฒนาแล้วก็แปลกใหม่ขึ้นกว่าเดิมก็ได้ หรืออีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็จะเป็นในแบบ Me Too Me Too อันนี้ก็เป็นอะไรที่ เหมือนกับการที่เราเรียกว่าเป็นเรื่องของการ ทำลอกเลียนแบบ นะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราพบเห็นอยู่ทั่วไปนะคะจะเป็นเรื่องของการแข่งขันทางการค้ามีคู่แข่งเครื่องดื่มนะคะ2บริษัททำนะคะออกมาเป็นอย่างสมมุติเป็นเครื่องดื่มของเครื่องดื่มชูกำลัง อีกบริษัทหนึ่งก็ทำเครื่องดื่มชูกำลังเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์แบบ Me Too คือเชิงลอกเลียนแบบ ก็เป็นทางเลือกนะคะสำหรับผู้บริโภคเพราะว่าถ้ามีแค่ ยี่ห้อเดียวผลิตจากบริษัทเดียวเนี่ยอาจจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยไม่มี ช้อยในการเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์นะคะเขาทำมาอย่างไรเราก็คงจะต้องบริโภคแบบนั้นแต่ถ้ามีการทำลอกเลียนแบบ การลอกเลียนแบบก็จะไม่ใช่การก๊อปปี้ นะคะซะทีเดียวเขาก็จะมีส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาสูตรของเขารูปแบบของเขาก็จะต้องแข่งกันทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกประทับใจ นะคะโดยจริงๆเนี่ยผลิตภัณฑ์แบบนี้เนี่ยประทับใจตั้งแต่แรกแล้วแหละพอประทับใจมาปุ๊บคู่แข่งเห็นว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถขายได้มีอนาคตทางการตลาดเขาก็จะเริ่มลงมาจับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็พัฒนาออกมาเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้านะคะถ้าคุณภาพอาจไม่ได้ก็ราคาอาจจะแข่งกันตรงในส่วนของ ตัวราคาสินค้าก็เป็นได้ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหน เราก็จะได้มีแนวทางในการที่จะเริ่มทดลอง วิจัยแล้วว่าเราจะทำการทดลองวิจัยเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์สุดท้ายออกมาเนี่ยอย่างไร โดยกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะก็จะแบ่งออกเป็น 8 ขั้นตอนหลักๆ ขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างแนวความคิดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ เราก็พอพูดกันไปบ้างแล้วในเรื่องของการมีคอนเซปต์นะคะหรือว่ามีไอเดีย สมัยนี้เนี่ยก็ต้องว้าว ต้องมีความ ต้องดูแล้วทันสมัยนะคะมีความคุ้มกับราคาที่ผู้บริโภคเนี่ย ใช้จ่ายผลิตภัณฑ์แล้วเขาก็ได้รับไป นะคะเดี๋ยวนี้ก็ เรื่องของการโฆษณาทางการใช้ดาราหรืออะไรเนี่ยก็ยังคงมีบทบาทนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการนำเสนอผลิตภัณฑ์แต่ ในตัวผลิตภัณฑ์ อาหารเหล่านี้เนี่ยก็ต้องมีดีในตัวเขาเองด้วย นะคะแต่ถ้ามีดีในตัวของเขาเองแล้วเนี่ย ต่อให้ไม่มีดาราดังๆมาโฆษณาเนี่ยก็สามารถที่จะขายได้แล้วก็ติดตลาดได้เช่นเดียวกัน โดยการสร้างแนวความคิดนะคะก็มักจะ มีแหล่งข้อมูลที่นำมาใช้ในการคิดค้นนะคะเขาก็มี2แหล่ง แหล่งแรกนะคะเป็นแหล่งภายในองค์กร ก็มาจากพนักงานขาย อันนี้มีประสบการณ์ตรงอยู่แล้ว ใกล้ชิดกับผู้ซื้อผู้บริโภค ทราบว่าผู้บริโภคต้องการอะไร มีความจำเป็นแบบไหน ไปใช้แล้วมี ความ ยากลำบากหรือต้องการอะไรที่เพิ่มเติมในผลิตภัณฑ์อีกไหม หรือในส่วนฝ่ายวิจัยและพัฒนาฝ่าย R&D นะคะ ในส่วนนี้ก็เป็นกลุ่มคนนะคะที่ทำงานใกล้ชิดกับการพัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็เลือกนะคะวิธีที่เหมาะสมที่สุดในการที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ย มีคุณค่าทางอาหาร มีคุณภาพ มีความสะอาด มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค แล้วก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มนี้เนี่ย เป็นผู้บริหารระดับสูงมีอำนาจนะคะในการตัดสินใจ นะคะหรือวางทิศทางว่าอยากจะให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยออกมาในรูปแบบไหน อยากจะใช้วัตถุดิบอะไรเป็นองค์ประกอบ นะคะ ก็สามารถที่จะ มีความเกี่ยวข้องในการวางแนวคิดผลิตภัณฑ์ อีกแหล่งหนึ่งนะคะเมื่อกี้เป็นแหล่งภายในองค์กรแล้วคราวนี้เป็นแหล่งภายนอก ก็สำคัญเลยคือลูกค้า อันนี้สำคัญมาก ถ้าผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วไม่มีคนซื้อ อันนี้ก็จบนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์เราไม่สามารถที่จะปล่อยออกไปสู่ ท้องตลาดได้ ลูกค้าเนี่ยก็จะต้อง มีการตอบสนองต่อผลิตภัณฑ์ เราจะเห็นนะคะบ่อยครั้งที่ผลิตภัณฑ์เนี่ย เวลาเราไปซื้อของตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ มีคนมาให้เราลองชิมผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อันนี้ก็เพื่อที่จะลองดูว่า เมื่อเราได้ลองชิมผลิตภัณฑ์รสชาติแบบนี้เนี่ยเรามีความ รู้สึกพึงพอใจอย่างไร นะคะ เรา โอเคไหมที่จะซื้อผลิตภัณฑ์นี้ในราคานี้ รสชาติแบบนี้หวานไปไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เราพบเห็นอยู่บ่อยๆ ครั้ง หรืออีกแหล่งนะคะก็จะเป็นแหล่งสมาชิกนะคะในช่องทางการจัดจำหน่าย อันนี้ก็ให้ข้อมูลนะคะทราบความต้องการของลูกค้าได้ รวมไปถึง จากคู่แข่งขันของเราเนี่ยเขามีการเคลื่อนไหวอย่างไรนะคะเราก็สามารถที่จะดูทิศทางแล้วก็เอามาปรับใช้ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นในส่วนของ แหล่งนะคะที่มีผล ต่อการที่เราจะ พัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรา อันนี้ก็แค่ขั้นตอนแรกนะคะ ยังมีอีกหลายๆขั้นตอน